อ้าวไอ้ พ่อเป็นไงบ้าง
ไม่ค่อยดีพี่
แล้วไม่ไปภูมิพลอ่ะ
เดี๋ยวต้องต้อง
พี่ไม่ต้องเอากลับมาเลยนะ อะไรเขาคือ เอ้า บ๊อบ ไปถ่ายคลิปหน่อยดิเนี่ย อ่า นี้นะครับวันนี้เราการรวบรวม ข้าว มา ร่วมกับวัดคลองหนึ่งแก้วนิมิตนะที่จะ เดินทางไปเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ ประสบอุทกภัยภาคเหนือ นะซึ่ง
พี่แบตขับไม้เดียวเลยคนเดียวเลยรอบ
แล้วขับไปนู่นเลยเหรอ
ได้
เลือดไหวเหรอ เดี๋ยวให้คารอนขับ
ครับผมวันนี้ทางเทศบาลนครรังสิตนะครับร่วมกับ วัดคลองหนึ่งใช่ไหมครับเรามีโครงการอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
วันนี้นะฮะทางท่าน พระอาจารย์วัดคลองหนึ่งนะฮะแล้วก็ทางพวกเราเองนะครับในกลุ่มของพี่น้องประชาชนนะครับได้ร่วมกันนะฮะรวบรวมของเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องประสบอุทกภัยทางภาคเหนือนะฮะซึ่งระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรารวบรวมกันได้เยอะแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้ได้พร้อมที่จะออกเดินทางนะฮะโดยเดินทางกันวันนี้แล้วก็คาดว่าเดี๋ยวจะไปถึงแล้วก็รีบขึ้นไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนที่ประสบอุทกภัยแล้วก็คาดว่านะถ้าเกิดมี อะไรที่ขาดเหลือนะฮะขอให้พี่น้องประชาชนแจ้งมานะพวกเราก็เดี๋ยวจะช่วยกันรวบรวมนะฮะขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะช่วยกันนะฮะคนไทยเราไม่ทิ้งกันครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ
เป้าหมายที่เราไปนะครับคือจังหวัดอะไรนะอำเภออะไรบ้างครับผม
อ้าว
เป็นเป็นเชียงรายครับ ดอยฮอด หรือว่าเราจะใช้ออฟโรดเนี่ยทยอยของจาก อ่าจากใน
คอยของ
ครับ
อืม
เข้าไปอีกรอบหนึ่งด้านใน ครับ